เป็นนั่นน่ะลูกจะไพอุดรนี่ได้แล้วรถไถ
<laughs> ย้านแต่เราบ่ได้มัก
มัก โอ้เราบ่มักแต่เฮาเนี่ยมักอีหลีเนาะ ก็คือสาวโทเนี่ยมักแล้ว แต่ รอทาแต่บ่าวอุดรซื่อๆ
<laughs> ถ้าเรามาบนช่วงเหือนี่
คุบเอาโลด
<laughs>
เรามาบุญจงเฮือนจะตะคุบเอาโลดบ่ต้องเมื่อแล้วอะไร
อยู่นำเราโลด
<laughs> ปุ่มมาโลดโอ้ คนแบบว่า ถ้ามีผู้มักอีกคันบ่าวอุดรบ่เอานี่
ถ้าเว้า <laughs> อ้ายบ่ได้เอาก็เอาผู้ใหม่ก็ได้
<laughs> อ๋อคันบ่าวอุดรบ่มักก็คือคนอื่นก็ได้ เด้อบ่าวไทยเด้อมาเอาเด้อสาวโทนี่อากาศหนาวเพิ่นยัง <laughs> หนาวหนาวหลายปีแล้วเนาะ
แม่น
ปีนี้ก็เลยเปิดใจ เปิดใจเต็มที่ผู้บ่าวลาวผู้บ่าวไทยเอาได้เบิด <laughs> บ่มีผู้บ่าวไทยผู้บ่าวลาวก็เอาบ่
เอา
เด้อผู้บ่าวลาวเด้อผู้บ่าวลาวก็ มาขอเอาโลด สาวโท ทักทายสบายดีทุกคนทุกหมองทุกบอนที่ติดตามรับชมวิถีชีวิตชาวลาว มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวไส้คือเก่าอยู่ชนบทคือเก่าทุกคนอยู่เมืองนอง พาทุกคนมาชมวิถีชีวิตและว่าบรรยากาศ เมืองนองคือเก่าตอนนี้อากาศเย็นเบิ่งทุกคนเบิ่งบ่าวไส้ได้นะ อากาศตอนนี้น่าจะ6องศานะทุกคนเย็นแล้วก็ฝนตกพรอยๆพร้อมเดี๋ยวนี้ นี่แกงอะล่องบ่าวไส้อยู่ที่แกงอะล่องแล้วเชลานองก็จะข้ามไปบ้านแกงอะล่องแล้วก็มื้อนี้น่าจะไปนอนอยู่เมืองตะโอยเด้ <laughs> นี่ไปนอนเฮือนอันน่ะอ้ายแก้ววิไลสบายดีนะ
สบายดี
แก้ววิไลเคยโตยเนาะ ไปติดตามรับชมได้ทุกคนบรรยากาศหรือว่าวิถีชีวิต
แม่น
สาวลาวเนาะ
สาวลาว มีแต่ผู้สาวทั้งหมดเด้อ
แม่นนี่
ใครอยากได้ผู้สาว
แม่นบ่ได้อยากได้เป็นเคยลาวอ่ะ ก็คืออันนี้แกงอะล่องเนาะทุกคนนี่แกงอันนี้แหละเห็นบ่พังนั่นบ้านอะล่องไม้เขากะเกียมเรียบร้อยแล้วปีนี้เขายังเฮ็ดอยู่เด้อทุกคนเด้อ
จะไปอัปเดตนะจะไปอัปเดตให้หรอขึ้นไปอัปเดตนะ
ใช่
นะขึ้นไปอัปเดต
อ๋อ ปีนี้เขาเจ้ายังจะเฮ็ดอยู่เด้อทุกคนนะถ้าผู้ใดมาปีนี้ผู้ใดที่ยังบ่ได้มีบรรยากาศไม้ไล่อะสะพานไม้ไล่อะทุกคนมาเก็บได้บรรยากาศเพราะว่าปีหน้าก็คือขัวพังนั่นอะ ขัวดินมันไก่จะเสร็จแล้วมันเหลือประมาณอยู่2ต้นตอนนี้นะ ก็คือปีนี้คือปีสุดท้ายเห็นบ่ชาวบ้านเขากำลังกะเกียมไม้ก็เจ้าก็วันที่5ทุกคนถ้าบ่ได้ชมคลิปนี่แหละวันที่5เดือน12ก็คือเขาสร้างสะพานไม้ไล่เขาอันน่ะเขาเร่งหลักไว้แล้ว เขากะอันน่ะ เป้าหมายไว้แล้ววางเป้าไว้แล้วก็คือไม้ก็เกียมพร้อมมาแล้วไปจังไดก็ไปรับชมนำกันทุกคน บ้านแกงอะลอง สาวเผามังกร ไปน้ำเบาใส่ ปึ๊บ โหนี่ทุกคน ขึ้นเรือแล้ว โดนแหละบ่ได้ อัปเดตบรรยากาศนี่
แลกกัน10,000
ขึ้นเรือ
ใช่50,000เหรอ
ทุกคน
คันเลยเนอะ
บรรยากาศ วันยังนะเขาเฮ็ดอันนะจะพาน วันจันทร์วันที่หยัง จันทร์หน้าวันที่6เนาะ
จันทร์วันที่6
นี่ทุกคนเขาบอกว่าวันจันทร์ เดี๋ยวมื้อแลงบ่าวชัยสิเอาคลิปไปลงให้เพื่อทุกคนได้อันนะได้มาทัน ก็คือวันที่6มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่3เนาะ ที่3หรือวันที่4มื้อนี้ นี่ทุกคน
ต้องไปทำมือนะ
อ๋อบรรยากาศครับอีหลีทุกคน ก็คือหน้าหนาวเด้อ อยากหนาวเย็นเลยแหละนี่ เดี๋ยวเดือนหน้าสบายดอกเดือนหน้าก็บ่ได้ข้ามเรือจังซี่แหละถ้าบ่ได้มาเดือนนี้ก็ยังข้ามเรืออยู่ นี่ทุกคนกำลังกายเกียม บ่ใช้ที่อัปเดตให้ทุกคนได้ชมเด้อก็คือกำลังกายเกียมตอนนี้ก็คือจะสร้างสะพานนี่แหละเพื่อน ผู้ใดที่ยังบ่ได้มาเก็บบรรยากาศก็คือวันที่5วันที่6ก็คือก็เจ้าจะสร้างสะพานไม้ไหลเด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดที่ชมคลิปนี้แล้วอยากจะมาเบิ่งวิธีเขาเฮ็ดก็คือมาได้ก็คือไม้ก็เจ้าพร้อมแหละ ก็คืออันนี้4-5หมู่บ้านก็คือคนละ40ปลาย ก็คือไม้กลมแล้วก็ไม้ไหลทุกคนอันนี้เห็นบ่ เขาเกียมพร้อมครบหมดแล้วก็คือเขาบอกว่าวันจันทร์จันทร์หน้านี่แหละ นี่ กำลังเกียมพร้อม มองนี่มีสัญญาณเนาะ แห้งว่ะ เนี่ยเขามาเล่นโทรศัพท์ เห็นบ่ทุกคน แกงอลอง เดี๋ยวก็จะได้มาชมแหละผู้ใดที่ยังบ่ได้มาถ่ายคลิปก็คือปีนี้เป็นปีสุดท้ายเด้อเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆมานะเก็บบรรยากาศเก่าๆไว้ บอกว่าปีหน้าอาจจะบ่มีแล้วเด้อเพราะว่าเขาจะสร้างเป็นปีสุดท้ายก็คือ อันน่ะ เพราะว่าอันน่ะสะพานน่ะมันสิแล้วแล้วเด้มันเหลืออยู่2ต้นปีนี้ก็น่าจะแล้วก็คือปีนี้ก็คือเขาเจ้าจะสร้างไว้ อันน่ะเป็นปีสุดท้ายนะถ้าผู้ใดที่ยังบ่ได้มาเก็บบรรยากาศก็มาได้ นี่ บ่ใส่มากับทีมงาน2คนมื้อนี้ไอ้บุญตาแยกไปทางปุ่นมังมี บ่ใส่มาแกงอลอง ก็เลยอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนำ ก็คืออันนี้ก็เป็นความสามัคคีของชาวบ้านนะทุกคนเบิ่ง ความอันนั้นสามัคคีก็คือ เนี่ยไม้ไล่เนี่ย บอกเลยมันบ่แม่นเรื่องง่ายทุกคนเพราะว่าไม้มันก็หายากแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มหายากแล้ว เขาบอกว่าเขาจะเฮ็ดปีสุดท้ายเลยปีนี้แหละ น้ำไหลงามๆทุกคน กันคือแบบว่าหน้าแล้งก็เป็นตาอาบอยู่ดอกแต่เดี๋ยวนี้หนาว ตอนนี้น่าจะประมาณ6องศาทุกคน ได้เลยนะอากาศหนาวเย็นเลยก็คืออันน่ะ พิงไฟ เห็นบอกก็จะมีตาตารางก็จะเขียนไว้ได้ บรรยากาศแกงอะล่องทุกคน บ้านๆเลย ไปเดียวบ่าวใส่สิพาทุกคนไปชมสาวๆบ้านแกงอะล่อง ไปนำกันทุกคน ไปทุกคน เป็นไปเล่นผู้สาวน้ำบ่าวใส่ ฮึบ
เราแล้ว
โอ้ สบายดีเด้อ สบายดีเจ๊แฮนบ่
สบายดีไหม
สบายดีแม่น
อยากจะได้เลี้ยวป้าต้อง
โอ้สาวโถเฮ็ดหยังกินสาวโถ
หนึ่งข้าว
นึ่งข้าวโอ้มวยนึ่งข้าวเนาะ
<laughs> เขามาเช้านี้โดยสบายดี
สบายดี นึ่งข้าวเนี่ยนะ
แม่น ข้าวข้าวนึ่งแล้วแต่ว่ามื้อเช้านี่กินบ่ได้
โอ้มวยจะแบบนี้น่ะ เป็นได้เลย
มีแต่ขี้ดินนะเบิ่งไหนข้าวนั่นน่ะ นึ่งแล้วแต่ว่ามีแต่ขี้ดินกินบ่ได้
อ๋อมันเป็นหยังคือมีแต่ขี้ดิน
น้องน้องค่อยน้อยๆตำมัน
อ๋อ
ตำข้าวก็เลยแบบ
คือแบบใดเนาะ
<laughs>
เว้าแล้วมีแต่โหจักเราจะเว้าอย่างคือยังไง
แบบใดเนาะ ก็เลยนึ่งใหม่มื้อนี้
คันเว้าแล้วอารมณ์ดีหัวตลอด
แม่
คนผู้งามก็จังซี่แหละ
เนาะ
เฮ็ดอะไรมันก็งามอยู่แล้วคนงาม
<laughs>
ยังไม่ได้กินข้าวเนาะกินแล้ว
หยัง
ยังไม่ได้กินทานนึ่งข้าว นี่ทุกคนนึ่งข้าว พิงไผ่พร้อมจะแห่นบ่ อาแงนอาแงนบ่เพิ่น จะแห่น
<laughs> เอา
เราบ่ได้หนาวดอกเบิ่งเรานุ่งเสื้อน่ะ
อ๋อบ่เห็นเราพิงไผ่อยู่นะ เบิ่งทุกคนสาวโทอันน่ะนึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วนึ่งรอบนึงแล้วแต่กินบ่ได้มันว่าเป็นหยังมีแต่ขี้ดิน บ่แม่นอันน่ะขี้ฝุ่นปิวใช่บ่จะเริ่มปิดเวลาจะแช่ข้าวแล้ว
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ เอาทุกคนมาเบิ่งวิถีชีวิตชาวลาวเด้อ สาวโทมื้อนี้มาอัปเดตด้นแล้วบ่ได้พ้อหน้ากัน งามคือเก่า <laughs> เป็นจังไดได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวไทยมาหา เป็นตาหล่ออยู่บ่เหรอ
<laughs> รออยู่
มักแล้วเหรอจนบ่เอาข้าวดอง
เออจะบ่เอาคาดอง
บ่เอาสินชอดคำแม่นเมื่อเมืองนอนแล้วบ่เอาสินชอดแล้วเหรอ
ป้า อีหลีบ่ มักหลายเนาะ
แม่น
มักแห้งมันบ่ อายเพิ่นว่าสิมาอีกแต่ว่าเรามานี่เวลาบัดบุญช่วงเฮือเมืองนอกนี่เราสิมาแล้ว เราชวนจะไปนำเจ้าสิไปนำลาวบ่เนาะ
ไป
ไปเนาะ
ไปกับหมู่
ไปเนาะไปนำลาวเนาะ
ไปกับลาวหรือไป
ไปนำทีมงานนายนี่แหละไปนี่
แม่น
ไอ้บ่ปล่อยให้เจ้าไปผู้เดียวดอกให้เจ้าไปผู้เดียวนี้
อะไร
บ่ได้ดอกให้เจ้าไปผู้เดียวนี่
จะลงทาง
เออ
อ๋อ
ไอ้ไปกับคือกัน
ไปบ่กัน
ทีมงานเฮาก็ไปนำ
อ๋อ
ไป
เจ้าชายไปนำบ่ ยันเจ้าจะไปกับเราสองคนยันว่าเป็น ขัดขวางแต่เจ้ายังล่มกัน
<laughs> บ่ได้ขัดขวางขัดขืนบ่
โทรล่มกันเอาเด้อเวลาไปทำทีมงานนายจะเว้าอย่างกับเว้ารถบ่ต้องอาย สมัครเราเจ้าก็เว้ารถ
เป็นได้คือว่าอารมณ์ดีตลอดเลย
เจ้าสิจิ้มได้เจ้าสิเว้าได้น้ำเหล่าให้เรามักเจ้านี่ เจ้านี่มักเราแล้วตอนนี้คอยเบิ่งเจ้านี่
บ่สมมุติว่าคันมักลาวนี่เมื่อนำลาวได้บ่เมื่อได้บ่กันให้เราบ่เมื่อให้เรามาอยู่ อ๋อ
เราสิมาอยู่นั่นเราก็ปาเวียกปางานเราเฮ็ดนั่นได้ค่ะ
กะ
ก็เฮ็ดได้
<laughs> ก็ไปเยี่ยมเอา
มาเยี่ยมเอา
อ๋อมาเยี่ยมเอา
เมื่ออยู่พุ่นแล้วมาเยี่ยมอยู่พี่ทึกเราเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
เนาะ บ่แล้วเรายันเจ้ามีผัวน้อยอยู่พี่
คันเรามาอยู่นี่นี่
บ่มี
สาวโท คันอายเพิ่นมาอยู่นี่นี่แล้วป้าเวียกป้างานอยู่พุ่นนี่คือบ่มีเงินแน่น้อง แล้วเจ้าใช้เราเฮ็ดหยังอยู่นี่เจ้าใช้เราหาหน่อไม้ขายบ่
<laughs> ให้เราเมื่อเฮ็ดเวียก
<laughs> หาบ้าง
ให้เรามาเฮ็ดเวียก เจ้าอยู่พี่ บ่ได้แล้วผู้เมียอยู่ไกลกันว้าวฉันบ่ได้เอากันแล้ว
เนาะ
ต้องอยู่นำกันเลย
นอนคนเดียวอยู่
เจ้าเมื่อนำอยู่นำลาวอยู่พุ่น เดือนละเทื่อช่องเทื่อมายามพ่อยามแม่ มาซื้อข้าวซื้ออันยวนกินแนวกินแซ่บๆมาให้เขาเจ้าเขาแพงลูกสาวลูกเขย
เนาะ <laughs> นี่ทุกคนมวยหนึ่งเข่าเราแปลกๆทันสมัย มวยหนึ่งเข่า ผมชอบชาวโทแล้ว
เป็นอะไรพ่อ เว้าเป็นไอออกเลือดน่ะดีแล้วบ่
ผมติดต่อ เธอได้อย่างไร
ยังบ่ดีอยู่ เฮ็ดอะไรบัดนี้พาไปหาหมออยู่บ่
ยังบ่ดีอยู่
ยังบ่ดีอยู่
เป็นนั่นไหน
ไอเลือดออกเลย
ไอได้เลือดออก
อันตรายเลย
โอ้โอ้
พาเราไปหาหมอ
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน เฮ็ดอะไรบัดนี้เนาะ
อ๋อ เราเป็น
ช่วยบ่ได้ทีมงานเราก็ช่วยบ่ได้มีแต่แนะนำซื่อๆว่าต้องไปหาหมอบอกได้ซื่อๆ
แม่น
สิช่วยได้
เราเป็นจังมื้อละ
ดนละได้
ดนละ
โดนเลย
คือคอยนะคอยน่ะบ่พอบ่ได้ออกเลือดไอตลอดคอยก็
I love you
ไอเลิฟสาวโท
<laughs> ทีมงานเฮา
ยอกสาวโทพอได้หู สาวโทบ่มักดอกมื้อใดก็เราเว้าอยู่
อ่า
ไอมีเมียแล้วเรานะถึงไอบ่มีเมียไอก็บ่มักเจ้าดอกสาวโท
<laughs>
<laughs> คอยเห็นแล้วเจ้ามีใจให้หนุ่มอุดรนะ
โอ้
คอยบ่ญาติอายเพิ่นดอก
แสดงว่ามักผู้บ่าวไทยคนเดียวนะ แต่เขาบ่มักหรือว่าได้ร่วมกันอยู่บ่
จริงจังอยู่บ่เว้านี่
<laughs> แม่นจริงจัง
แม่นจริงจังเนาะเอา อันผู้บ่าวอันน่ะได้ยินแล้ว <laughs> พามาหาเด้อ
อยู่เบื้องนี่แจ้งแจ้งกว่า
ทางไหน
อยู่เบื้องนี่
เมื่อคืนนี้โทรหาคือบ่หับไปใช้
แน่ผู้บ่าวโทรหาเมื่อคืนนี่
ก็อยู่เฮือน
เพื่อน หับชาพูด
บ่ได้เปิดสัญญาณ
โอ
ผู้บ่าวมาล่มในเมื่อคืนนี้
้
แต่งตัวงามแต่เช้าขนาดป้ากระแดงแดงมานี่
บ่มี
<laughs> <laughs> ไปหาหน่อไม้ใช่ว่าพากันไปหาหน่อไม้นะ
หน่อไม้ไก่ หน่อไม้ก็สิเบิดเลย
สิเบิดแหละ
ทำไมสิหมดเลย
จะว่า
บรรนุ่มอุดรมาเจ้าสิเอาหยังให้เรากิน
เนาะ
แจ่ว
แจว
เจว
<laughs>
อ้ายเพิ่นสิกินได้บ่เจวนะ
แจวปลาหมึกบ่คือจะว่า
กินได้ก็ต้องกินได้แหละ
บ่
ตำเจวชุดใด ตำเจวเรื่อยๆชากคือเก่าน่ะ
<laughs>
<laughs> สาวโทตำข้าวปุ้นมันตำเลี่ยชากเลยล่ะเฮ็ด
แซ่บเฉย
อ๋อ
บ่ชาโทเคยกินแล้วบ่ปลาหมึกนะเขาบ่ถามว่าอีหลีบ่บ่เคยกิน
บ่เคย
เคยกินปลาหมึก
บ่าวอุดร
อยู่เชระนองนี่เจ้าก็มี เจ้าใช้เบ็ดบ่ถึกจะเทื่อบ่
บ่มี
มีนะปลาหมึกมันก็มีอยู่เช <laughs> ปลาหมึกแห้งชื่อมาละลายน้ำเลย
อัน FC ซื้อปลาหมึกให้สาวโทนั่นเด้อบ่เคยกินปลาหมึก ซื้อให้เราเฮ็ดเราเลยเฮ็ดเป็นอยู่บ่ทุกคน FC เอ้ยซื้อปลา
กินดิบเนาะปลาทูปลานะเนาะปลาทูว่าปลาหมึกนะ
เนาะปลาหมึกเนาะ
ช่อยจู
ปลาจุ บ่เคยกินเนาะ
กินได้บ่
คันสมมุติว่า FC เขาซื้ออันนี้เป็นบ่จะเป็นเฮ็ดอันใดกิน
ช่อยจูเราว่าอยู่ดิ
บ่ฮู้
ซอยจุบ่บ่ฮู้ซ้ำ
บ่ฮู้
น่ะ ว่าจะกินปลาหมึกบ่เป็นเฮ็ดแล้วบัดนี้
มันเป็นเฮ็ด
เจ้า ชาวโท เจ้าบ่เกิดเป็นชาวอาเวียนชาวอาเวียนเราได้กิน
เนาะ
คนที่เจ้าแอมฮักนั่นแหละชื่อให้
บ่มีวาสนา
บ่าวอุดรชื่อให้และชาวอาเวียนเราได้กินทั้งกุ้งทั้งปลาหมึก
บ่มีวาสนา
บ่มีวาสนาคือเขานะ
บ่มีวาสนาคือเขา
อืม
อายก็อยากกินคือกันคันอายถึกเลขเขาชื่อกินนำกันเนาะ
<laughs>
มื้อหน้าก่อนถึกเลขรัฐบาลก็เมื่อคืนนี้ก็บ่ถึกช้ำ
บ่ถึก
คันถึกเลขว่าสิซื้อปลาหมึกให้ชาโทอยู่
มาทุกคนวันนี้อยู่บ้านแกงกะล่องคือเก่ามาเบิ่งวิถีชีวิตสาวโทเด้มื้อนี้เพิ่นนึ่งข้าวเพิ่นว่านึ่งรอบนึงแล้ว
เสียงน้อยๆให้แง่ๆแม่นลูกจะบ่ชาโท
หลาน
หลาน
หลานเนาะ
ลูกผู้ใด
ลูกเอื้อย
ลูกเอ้ย อ๋อจะคนลูกเอ้ย
สาม
สามลูกเจ้าชอง
บ่มี
บ่มีลูก <laughs> อยากได้บ่ลูกน่ะ อยากได้ลูกแล้วเอาผัว อยากได้อยู่บ่
ข้อยมักเจ้า
คันคนบ่อยากได้ลูกหรือบ่ได้แล้ว
มักสาวโทบ่
ยิ้มดีตลอดได้ยิ้มตลอดได้นี่ได้
ติดต่อเด้อ อารมณ์ดีดีมื้อนี้
อารมณ์ดีหนึ่งเขาสองเทื่อ
อ๋ออารมณ์ดีนึ่งข้าวสองเทื่อ
อารมณ์ดีนะ บ่อยากเลยชาโทหิวข้าวบ่ได้กินข้าว
สบายดี กินกล่องยาว
แต่ว่ายังงามคือเก่า ตื่นมาแต่เช้าก็แต่งแต่เช้าแล้วเนาะคนงามเฮ้ย
กินในหยังเนาะครับ ติดตามแล้วนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆงามเพราะกินนาบัง
มาก็มัว มาก็มัวเล่น <laughs> มาก็มัวเล่น TikTok อยู่
โอ
หากมาเล่น TikTok
้
เจ้าเล่น TikTok ก็ เป็นเจ้าก็เนาะ
สบายดีโดยสบายดี
ผู้ติดตาม เท่าไหร่เลย
มีบ่ TikTok เดี๋ยวจะให้ FC ติดตาม
<laughs>
ผู้ติดตามจะคนเลย TikTok นะ5 คน
TikTok มากะ
โอ้
ฮะ
เป็นหมื่นบ่
มากะ 3 ซองแล้ว
สามสองคน
บ่แม่น3ซองที่เขาเล่น TikTok
3ช่องแล้วโอ้จะไปตั้งหลายช่องแถวบ้านนี่
หมดว่า 3,000 ปลายแล้วคนติดตาม
3,000กว่าปลาหลายกว่าอ้ายอีก
เจ้าคือบ่ตั้งเจ้าคือบ่เฮ็ด YouTube จ้ะ ตั้งช่อง YouTube นี่
เฮ็ดบ่เป็น
เป็นบ่เป็น
บ่เป็นเจ้าจะเป็นบ่เจ้าจะเฮ็ดบ่อ้ายสิบอก
เอ๊ะ เจ้าสิสอนบ่
สิสอนสิบอกอ้ายสิบอกข้าเจ้าจะเฮ็ดอีหลี ข้าเจ้าจะอ้ายสิตั้งให้ อ้ายสิแนะนำแต่ว่าเจ้าต้องมีอุปกรณ์การถ่ายด้วยนะข้าเจ้าจะเฮ็ดแท้ อ้ายสิบอก จะมีบ่กอง
บ่มี
โทรศัพท์เจ้า
เอาครับ
โทรศัพท์รุ่นใดต้องเป็นโทรศัพท์กันสั่นเด้อ
บ่ iPhone เรากันชันแล้ว
ฮะ
iPhone มันกันชันได้ แล้วใช้ iPhone ยังนะ
iPhone 12
iPhone 12 ซาว
iPhone 12กันสั่นได้แล้วอุปกรณ์จะมีแล้วบัดนี้
ได้แล้ว ได้แล้ว
มีไม้เซฟี่จับ
ครับ
เป็นขาตั้งกล้อง
บ่มี
ได้ไอ้สิตั้งให้ช่องน่ะบ่ยากข้าเจ้าจะเฮ็ดหรือเจ้าต้องถ่ายได้
เออ
ข้าเจ้าบ่มีแนวถ่ายเจ้าไปถ่ายให้ก็ได้
<laughs>
เอา สบายดีทุกคนเด้อสบายดี ได้ยังกินมื้อนี้สาวโถ
บ่มีมีแต่หน่อไม้ไปหาเมื่อวานนี้
หน่อไม้อีกแล้ว หน่อไม้ยัง
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่ยังมีอยู่
บังอะไร
เอาบังอะไร ไปหาเจ้าบ่ จะไปหาเองบ่
แม่นไปหาเมื่อวานนี้
โอ้ถ้าค่อยมาก่อนก็บ่ได้เนาะ
พาไปหาได้บ่
หาก็มันยากนะหน่อไม้ก็
พาบ่ใส่ไปหาได้บ่
ไปสอนนะ
สิเบิดแล้ว
สาโท
มื้อแลง
พาบ่ใส่ไปหาได้บ่ บ่ใส่จะกินป่าดิลงชี่
ลงบ่ได้
ไปสอนอาเปีย แม่นบ่ว่าเอิ้นอา
คันบ่ใส่อยากได้ผู้สาวมักกับเจ้า จะมักบ่บ่ใส่
ว่า
มันมักบ่าวอุดรพู้น
เออ
มันมักบ่าว
ก็มัก
ตอนนี้นี่คือเป้าหมายคือหนุ่มอุดรอย่างเดียวเนาะ
อุดรพู้น แม่น
เอา
เอาทุกคน
เรามาบัดนี้เจ้าจู่โจมเลยเด้อเจ้าบอกก่อนรถเจ้าบอกคอยฮักเจ้าไอ้เอ้ยจ้ะ
แม่น
บอกเลยเด้อ
บ่กล้านะ
สารภาพซะ
บ่กล้าบ่ จังได๋เจ้าโทก็บ่กล้าบัดนี้
เฮ็ดได้จังได๋ล่ะบัดนี้
จักสิมีวาสนาต่อกันบ่มีเนาะ
เจ้าต้องกล้าได้น้องเอ้ย
มีวาสนาต่อกันแค่นี้เนาะเจ้าโท
คันมักเข้าก็ต้องกล้าได้น้องเอ้ย
ไอเชียชุดใจนะเจ้าสองคนไหน มีเจ้าไอเชียใช่ หนุ่มอุดรนี่
แล้วก็ไผนะ
คันบ่ได้เจ้าละฮะไอเชียใช่ชาวกุ๊กบ้านพุ่นบ่มี
ชาวเวียนเด้
ฮะ ชาวเวียนนะ จากแล้วยันชาวเวียนบ่มักลาวพอเห็นแล้วชาวเวียนนี่
บ่
ตั้งแต่เฮาไปตั้งแต่ทีมงานเฮาไปนำกันมันค่อยเบิ่งแล้ว
ชาวเวียนบ่ปานใดเนาะ
บ่ปานใดแล้วชาวเวียนนี่เราบ่มัก
แต่สาวโทนี่มักชุดใจเลย
ชาวโทนี่ชุดใจแล้วเบิ่งนี่
<laughs> ให้นะ
เวลาได้อยู่นำอายเบิ่งแล้วก็มีความสุขเบิ่งชาวเวียนคือเราบ่มีความสุขนี่
เด้สาวโทให้กินฮอดบ่าว
บ่แม่นเท่าเฮาเห็นได้ FC ก็เห็นหลายๆคน
บ่
ตอนหนุ่มอุดรไปหาชาวเวียนนะ
โอ้ยังแต่บ่าวใส่บ่ได้ไปนำบ่าวอุดร
แต่ว่าชาวโทนี้ หรือว่าเราแกล้งทำซื่อๆบ่แกล้งเฮ็ดแบบนี้สิบ่ชาวโทนี่ มักอีหลีบ่นะ
บ่แม่นมักแท้
มักแท้
ถ้าบ่ได้มักก็เอาแท้
คันเรามักเอาแท้ คันเจ้าตัวเราบ่ได้ใด ค่อยเป็นตัวแทนเราได้ค่อยหายเท่าไหร่ค่อยปรับใหม่เจ้าโง่ตัวเรื่องไหน
<laughs> ก็คือมักกันอ้ายเพิ่นมักก็มักเนาะ
แม่น
บ่ติบ่
ค่อยจะให้เจ้าได้เลยชาวโถย ค่อยก็จะไปแห่เพ้อไปไกลกัน
บ่ติ
ค่อยจะไปเบื้องประเทศไทยเนี่ยค่อยกัน
เขาให้แห่แบบนั้น
เอาแห่เอ้ย
แม่บ่
แห่แล้วแห่แต่กับพี่แล้ว
แห่ข้ามโค้ง
เออแห่ความแห่เพ้อความของ
อ๋อ ข้ามโค้ง <laughs> ดีใจนำเด้อเอ้ยยังบ่ได้เนาะ <laughs> ยินดีนำยินดีนำ
ถ้าให้มันได้ก่อน
ชาวไทยอยู่เฮือนบ่ชาวโท
แม่นอยู่
อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เราแล้วเราบอกข่าวเรา
อืม
เอาเจ้าน้อยเฮาสิไปเบิ่งชาวไทยเด้อทุกคนเด้อ พอแล้วนะ
สาว
นางเอ้ย
โทได้จักสอบข่าวจัง
ชาวโท
บ่ได้
บ่ได้
ชาวโท
บ่ฮอด10 กระสอบ
อ้ายสิไปก่อนไหน ยินบ่อ้ายบอกอ้ายสิไปก่อนอ้ายสิไปหาชาวไทยเด้อ
ได้
ขอบมกขอบใจหลายๆนางเอาบ๊ายบายได้
กันเขาอยากได้นี่ก็คือให้เขามาอยู่บ้านเฮาบ่ จะบ่เมื่อบ่ เอ้ยมักขนาดนั้นยังบ่เมื่อนำเขาอยู่
เออ
อ่า
บ่ได้เมื่อแล้วมันไกลน้องขี่รถใหญ่บ่ได้
อ๋อยันเมารถอ๋อยันเมารถก็คือผู้บ่าวไทยอยากอันน่ะให้มาอยู่บ้านเฮาเนาะ
เมา <laughs> ย้านเมารถ แม่น
อ๋อเขากินน้ำบังบ่เป็นเด้
<laughs> กินบ่เป็นก็ต้องกินเป็นแหละอยู่นำเฮา
อ๋อแม่น สบายดีบ่าวสายโดยสบายดีกลับลาวแล้วหรือบ่ครับแม่นครับกลับเมื่อวานนี่ครับก็มาฮอด สบายดีไอใส่โดยสบายดี อากาศดีมากเลยครับอุ้ยบ่ได้ดีหนาวอีหลีเนาะ
แม่น
เบิ่งพิงไผ่ได้ <laughs> สองเทื่อหนึ่งข่าวสาวโท
แม่น
ข่าวยังข่าวมีแต่ขี้ดินเมื่อวาน
กินบ่ได้
กินบ่ได้เลยนึ่งใหม่ได้จักสอบนะข่าวเจ้าปีนี้
บ่ฮอด10ซอบ
บ่ฮอด10สอบกุ้มบ่
บ่กุ้มแล้วตอนนี้
บ่กุ้มแหละจักคนเฮือนเจ้า
ยังหก
6 7คนโอ้พอบอก7คน
ยังหก
ยัง6
ผู้หนึ่งหั้นเอาผัวแล้วน้องข้อย
อ๋อ ก็คือข้าวปีนี้10สอบ บ่ฮอดนะเช้าใช่
บ่
ข้าวยังข้าวหน้าแล้วเขาให้
เขาให้นาบ่ได้เฮ็ดบ่มีรถไถ
อ๋อบ่มีรถไถเนาะ คันว่าอันน่ะ <laughs> ได้เป็นอันน่ะลูกเจ้าไผอุดรนี่ได้แล้วรถไถ <laughs> มักอี
<laughs> ย้านแต่เราบ่ได้มัก
โอ้เราบ่มักแต่เฮาเนี่ยมักอีหลีเนาะ ก็คือชาวโทเนี่ยมักแล้ว แต่ รอทาแต่บ่าวอุดรซื่อๆ
<laughs> ถ้าเรามาบนชงเหือนี่
คุบเอาโลด
<laughs>
เรามาบุญจงเฮือนจะตะคุบเอาโลดบ่ต้องเมื่อแล้วอะไร
อยู่นำเราโลด
กุมมาโลดโอ้ บ่าวอุดรเอ้ยเจ้ามาโลดบุญจงเฮือนนี่สาวโทจิกุมมาโลดสาวโท
<laughs>
คนอื่นก็บ่เอาบ่ คนแบบว่า คันมีผู้มักอีกคันบ่าวอุดรบ่เอาเนี่ย
ถ้าเว้า <laughs> อ้ายบ่ได้เอาเอาผู้ใหม่ก็ได้
<laughs> อ๋อคันบ่าวอุดรบ่มักก็คือคนอื่นก็ได้ เด้อบ่าวไทยเด้อมาเอาเด้อสาวโทนี่อากาศหนาวเพิ่นยัง <laughs> หนาวหนาวหลายปีแล้วเนาะ
แม่น
ปีนี้ก็เลยเปิดใจ เปิดใจเต็มที่ผู้บ่าวลาวผู้บ่าวไทยเอาได้เบิด <laughs> บ่มีผู้บ่าวไทยผู้บ่าวลาวก็เอาบ่
เอา
อืมเด้อผู้บ่าวลาวเด้อผู้บ่าวลาวก็ มาขอเอาโลด สาวโท สิสุกแล้วบ่ โอ้เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ได้ใส่มวยอันนั้นเนาะเอาแบบนี้เลย แบบนั้นบ่ได้ใช้เนาะ
บ่ได้ใส่แล้ว
ใช้แบบนี้เอา อ๋อทันสมัยเนาะ หากเห็นนะ <laughs> อีดี สบายดีเด้อทุกคนเด้อสบายดีเด้อ
เอาคลิปแล้วพ่อเธอไปบนไม้ได้ <laughs> กินข้าวไปพร้อมหิวข้าวแล้วตอนนี้กะ
อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาแบ่งเข้าแล้ว บัดนี้บ่มีขี้ดินแล้วเนาะ
บ่มี
หอมข้าวเจ้าเนาะข้าวไหม้เนาะ
เขาให้เนาะ
แม่น
ข้าวตัวข้าวเห็นอะไรให้หมู
ให้หมูให้หมากิน
หมูให้มากินกินบ่ได้แล้วคนมีแต่ขี้ดิน
บดบ่นี่
หึ
บดบ่กิน
เมื่อแล้วคนมันเถิดกินเนาะ
แม่นแต่ว่า
อ๋อ
จักหน่อยก็บ่ได้นึ่งแล้ว
ถึงเราไปเรื่องเลย
อ๋อ
ข้างในกินบ่พ่อ ข้างในจะกินน้ำก็ได้บ่
ได้
ให้กินบ่ ถามลงเบิ่งชื่อค่อยกินข้าวเพื่อนเจ้าหลายเธอแล้วชาโท
โอ้แต่ติดเดียวเลย
โตทางนาสองเท่าในเฮ็ดกินยัง โอ้เฮ็ดกินยัง
ได้ไก่
โอ้ได้ใกล้
ได้ไก่ป่าเลย
โอ้สองเท่า
บ่แม่นชื่อเอา <laughs> ไก่ชื่อเอาในตลาด <laughs>
เมียก็ช่วยเนาะสบายเนาะ ลูกสาวนึ่งข้าวเอาช่วยกัน คนละไม้คนละมือได้กินไหวพอหิวข้าวเลยทุกคนปกติก็ลูกสาวนี่แหละเป็นผู้เฮ็ดคนเดียว
แม่ แม่ แต่บ่ทันใจ
แต่ว่ามื้อนี้นี้ มันสวยแล้ว ก็เลยหิวข้าวแห้ง
เดียวเนาะ ฮักก็คือบ่าวอุดรนี่แหละฮักชุดใจเลย ยังนอนละเมอเลยไปจากแม่นบ่ <laughs> แต่เสียดายบ่าวอุดรบ่ได้ซื้อปลาหมึกให้กินเนาะชาวเวียนบ่ได้กินปลาหมึกโอ้ไปไกลไปเลย เลยชาวโท
อายดีใจถ้าเรามาบุญชุงเฮียนี่แล้วก็ <laughs> ซื้อให้แล้วแหละ
อ๋อ คันเรามาจงเฮือกให้เราซื้อให้บ่ ซื้อจะสิเฮ็ดได้เอาจะบอกค่อยก่อนว่าจะสิเฮ็ดจังไดปลาหมึกอ่ะ เฮ็ดได้กินเนาะ <laughs> เอาบอกมาจะสิเฮ็ดจังไดก่อนจะต้องมีเมนูก่อนแล้วเปล่า จะต้องคิดล่วงหน้าว่าจะเห็นเมนูใดเนาะให้บ่าวอุดรกินได้ติดใจสิมือว่าจ้ะ <laughs> เอา จะเฮ็ดได้บัดนี้ แกล้งเอา
แม่นยังเฮ็ดบ่เป็น <laughs> บ่ได้กิน
แล้ว
<laughs> ยังบ่เคยกินบ่เคยเฮ็ดซ้ำ
ยังบ่เคยกินปลาหมึกแต่ก็อยากกินปลาหมึกบ่ฮู้ว่าวิธีเฮ็ดจำได้นี่นะ ย่างเอาเนาะเอาไม้เสียบย่าง <laughs> จำน้ำพริก หมึกย่างน้องโทนี่เห็นบ่ FC บอกว่าย่างเขาบอกให้สาวหมึกย่างเอาปลาหมึก <laughs> อันน่ะชาวโทว่าสิแกล้งเอาเด้อปลาหมึก <laughs> แกงปลาหมึกไม่เคยกินเนาะวะ จังได้อาก็ขอกลับกันเด้อ
โดย
เดี๋ยวไปไล่บอลเนี่ยเอาบ๊ายบายให้นะ ทุกคน คลิปนี้ก็ บ่ใช่ สิได้ไป ป่าได้แล้วทุกคนเด้อมื้อหน้าสิมาอัปเดตใหม่ ว่าสาวโทเฮ็ดจังไดผู้ใดอันน่ะอยากให้บ่ใส่ อันน่ะไปอัปเดตวิถีชีวิต สาวโทอีกก็คอมเมนต์บอกบ่ใส่คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคน บันชวน